สวัสดีครับ วันนี้ผมมีตัว Projector นะครับ Samsung ครับยี่ห้อ Samsung นะครับ รุ่น sp L สามร้อย นะครับอ่ารุ่นละเอียดปลีกย่อยก็เข้าไปก็เป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะฮะ แต่โมเดลหลักมันครับ ซีรีส์มันเป็น อ่า Samsung sp L สามร้อย นะครับ มาด้วยอาการแบบนี้ครับ อาการตัวหนังสือคำว่า Samsung นะครับ เห็นไหมครับตัว S กับตัว G ด้านหลังอ่ะ อ่าจะออกเบอร์เบอร์เป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูตรงเมนูมันก่อน อ่ะ ตัวภาพเห็นไหมครับ มันก็จะออกเป็นเบอร์เบอร์นะครับ จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยตรงด้านล่างนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ถ้าดูดีๆมันจะเป็นริ้วแนวนอนนะครับ แนวตั้งไม่ใช่นะ แนวตั้งนี่เป็นลายของฟิวเจอร์บอร์ดนะฮะเป็นลายฟิวเจอร์บอร์ด จะเห็นเป็นแนวนอนมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ยตามนิ้วผมชี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมารื้อแล้วก็ทำการแก้ไขดูครับว่ามัน เป็นเพราะอะไรนะครับ ครับหลังจากหมุนน็อตออกมาเสร็จนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพราะรุ่นนี้มันถอดค่อนข้างจะยาก แล้วก็เจอไอ้เขาเขารื้อมาก่อนหน้านี้แล้วครับ ก็คือรื้อมาซ่อมตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ กาวยิงกาวไว้นะฮะเครื่องเคยรื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็ body แตกตัวนี้ก็แตกนะครับ พอดึงออกมามันก็หลุดไปเลย ตอนนี้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ใช้อีพ็อกซี่ทาได้นะครับตอนนี้ผมก็ถอดน็อต ของตัว แอล ซี ดี ออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะยกมาดู อ่าเห็นไหมครับ อ่าเราจะเห็นจุดเสียเลยนะครับ อ่าให้ดูไกลๆนะครับ จุดเสีย เห็นไหมครับ นั่นเห็นได้ไง จุดเสียนะครับ อ่าโอเคมือผมบังอ่า จุดเสียนั่นก็คือฟิล์มโพลาไรซ์นะครับ โพลาไรซ์ของ ตัว ฝั่งสีเขียวนะครับ ที่ว่าสีไหนมันเสียสีนั้นจะล้นออกมาเลยนะครับ ฝั่ง สีน้ำเงินตะแคงดูไม่มีปัญหานะครับ สีแดงล่ะ สีแดงก็ไม่มีปัญหานะครับ จะมีปัญหาเฉพาะฝั่งสีเขียวนะครับ เห็นไหมก็แตกแล้วแล้วก็ทำให้ ภาพออกมา เบลอไปเลยนะครับ ก็มันดูนะครับกระจก ตอนนี้ใช้กระจกสองชั้นนะครับ กระจกที่ว่าติดฟิล์มโพลาไรซ์ไว้นะครับสองชั้น ชิ้นที่มันเสีย ถ้าจะมองด้วยตาเปล่านะครับ เป็นชิ้นเดียวนะครับ ชิ้นอยู่ตรงกลางเพื่อนนะครับ ก็อย่างอื่นก็ยังสวยงามปกตินะครับ เดี๋ยว ผมจะมาทำการถอดนะครับ มันมีเหลี่ยมในการถอดอยู่นะครับ ต้องถอดออก ฝั่งด้าน เดี๋ยวนะครับส่องดูก่อนโอเค เหลี่ยมอยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้ถอดตัวนี้ออกมาก็น่าจะหลุดแล้วครับนะ อ่ะเอาใหม่ <laughs> ก็ลืมดูอ่าเหลี่ยมอยู่ด้านบนนะครับ มันจะมีตัว เห็นไหมครับน็อต น็อตยึดเอ่อยึดกระจกไว้อยู่สองชิ้นนะครับ ก็ง่ายหน่อยในการในการถอดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาทำการถอดเลยครับ ใกล้ๆดูใกล้เลยครับ ซูม ขั้นตอนการถอดนะครับ ระวังสายแพรให้ดีนะครับ เนี่ยสายแพรที่สามชิ้นนี้ครับ ระวังมันบิ่นนะฮะ เดี๋ยวผมเอาหยิบแหนบก่อน ต้องใช้แหนบช่วยนะครับ ตัวล็อก ตัวล็อกกระจกโพลาไรซ์นะครับ พอยกออกปุ๊บมันก็จะหลุดออกเลย อันนี้ต้องสไลด์ออกด้านข้างนะครับ ชิ้นนี้ เดี๋ยวออกทีละชิ้นก่อน ชิ้นนี้ก็เห็นไหมครับ ด่างๆไปแล้วนะครับ ถ้าจะให้สวยนะครับ มาชิ้นนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อ่าโอเคผมไว้นี่ก่อน อ้าว พระเอกของงานครับ ตัวนี้เลย ตึมอ่ะ นี่เลยครับ พระเอกของงาน นะครับ ยังจะเห็นเป็นเห็นไหมอ่า นี่ พระเอกของงานนะครับ อันนี้เดี๋ยว ผมจะไปเทียบกับตัวจอ นะ ตัวจอว่ามันใช้ฟิล์ม กี่องศานะครับ ครับ ในการเทียบฟิล์มนะครับ มันหันมาด้านนี้นะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นอีกทีหนึ่งอีกอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ฟิล์มมันจะออกเป็นสี ม่วงๆแดงๆนะครับ อ่ะ ก็ เดี๋ยวต้องลองติดดูครับเอาฟิล์มประหลอดที่ผมมีติดดู อ่ะ ว่า เห็นไหมครับมันจะออกเป็นสี ม่วงๆชมพู อ่ะ หรือว่าเป็นเพราะฟิล์มมันเสียก็ไม่รู้นะฮะ นะเดี๋ยวผมจะลองติดดูก่อนครับ มาลอกตรงนี้เลยนะครับ ลอกฟิล์มก็ง่ายๆครับ คัตเตอร์คมๆนะครับ ฟิล์มที่ลอกออกนะครับเรียบร้อยแล้ว จะเหลือ จะเหลือแต่คราบกาวนะครับ คราบกาวแบบนี้เช็ดง่ายนะครับใช้แค่สเปรย์ทำความสะอาดเฉยๆนะครับ ต้องเป็นกระจก โอเคนะครับตัวนี้ อ่าผมเทียบองศามาแล้วนะครับผมจะติดเลยนะครับ เพราะมันชิ้นเล็กติดง่ายครับ ติด ผมจะติดก่อนแล้วค่อยตัดนะครับ เพราะนี้เป็นเศษฟิล์มที่ติด Projector จีนนะครับ เก็บไว้ใช้ได้ แค่นี้ครับ ที่เหลือก็เก็บ เก็บขอบนะครับ สังเกตนะครับว่าผมจะติดเผื่อไว้อยู่เสมอนะครับเพราะว่า มันจะลงง่ายกว่าครับ โอเค เสร็จแล้วก็เราต้องมันจะมีกันลายนะครับแกะกันลายออก อ่ะแกะกันลายออกปุ๊บมันก็จะสวยเลยครับ มีฝุ่นนิดๆนะครับ เก็บฝุ่นออกนิดนึงอ่าโอเค เพราะตอนนี้เป็นขอบมันอยู่แล้วครับมองไม่เห็นอยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาใส่ เวลาใส่นะครับหันด้านฟิล์มออกไปหาแสงนะครับเพราะแสงมันเข้าเข้าทางด้านนี้นะครับ แสงจะเข้าทางด้านนี้ ผมจะติดแต่ชิ้นนี้อย่างชิ้นเดียวก่อนนะครับลองทีละชิ้น อ่ะหลังจากใช้เวลา ได้พักหนึ่งก็เอาเข้าได้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนว่ามันเป็นมันเป็นองศาไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไปชิ้นเดียวนะครับเดี๋ยวค่อยมาเทสดู